สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ วิถีชีวิตชัยสไนเปอร์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา มาดูบรรยากาศนะครับ มาดูบรรยากาศหลังบ้านผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปด้วย แล้วก็เราจะหาอะไรทำไปด้วยนะครับ เช่นเราจะหา หาปลาหาปูนะครับ มาทำอาหารมาทำเมนูกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับว่าเราจะหาได้หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายชะลอน้ำนะครับ เขาจะทำฝายชะลอน้ำไว้ ตรงนี้ก็จะมีปลาลอยมานะ ปลาจะอยู่ข้างบน ข้างบนนะครับ ลอยลงมา ลอยลงมาหาผักบุ้งกินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารนะครับ เอาอาหารมาโรยไว้ว่าจะมีปลาขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาอาหารโรยแล้วก็ผมจะขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ทำการของผมนะครับ ขึ้นไปรอดูนะครับว่าจะมีปลาลอยขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีปลาลอยขึ้นมาแล้วก็จะล่านะครับ เอามาทำเมนูของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับอือหือ อือหือ ดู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 จะว่ายไปว่ายมานะ ว่ายกินอาหารนะครับ ผมเอาเอาอาหารโรยไว้ให้มันกินนะ นี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับ <coughs> ไม่ใช่ปลาเลี้ยง เป็นปลาธรรมชาติ โอ้โห ว้าว ว้าว สองตัวออกมาใหญ่มาก อือหือ ปลาธรรมชาติ ดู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 เป็นฝูงเลยนะดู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  นี่ครับปลาธรรมชาตินะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสองตัวแล้วก็เราเอาไป ย่างกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรา นั่งดูอีกแป๊บหนึ่งนะ ว่าจะมีตัวมาอีกหรือเปล่าถ้ามีตัวใหญ่ก็ ตัวประมาณนี้ก็เอาเลยนะครับแล้วก็เราไปทำ เมนูอะไรก็ติดตามกัน ต่อนะครับว่าเราจะไป ทำเมนูอะไรนะครับ โอเคครับมาครับวันนี้ ตอนนี้ก็ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ไซส์เดียวกันนะครับตัวที่สอง เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เราเอาสองตัวพอนะครับเดี๋ยว เรา เอาไป ทำเมนูกันเลยนะครับว่า เราจะทำเมนูอะไรนะครับให้ทุกท่านได้ เห็นได้ดูกันนะครับว่าเมนูอะไรดี หลายอย่างนะครับเมนูอยู่ที่เราจะคิดว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ ไปกันเลยนะครับว่า เราจะ ทำอย่างไรกับปลาสองตัวนี้นะครับ ไปกันเลยครับ มากันครับ หลังจากที่เราได้มาสองตัว เราก็มา ย่างกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันนะครับ ก่อไฟเสร็จแล้วก็ เราจะเอาปลามา ทาเกลือ แล้วก็มาเผาครับ
มากันครับ หลังจากที่เรา เอามาทาเกลือนะครับเราก็ตำเกลือมาแล้วนี่นะ แล้วก็ ทาด้วยเกลือ แล้วก็เอาตะไคร้นะครับ ยัดท้องมันนะครับ นี่นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมของปลาของตะไคร้ แบบนี้นะครับ ยัดท้องมันเลย อืม นี่ไงเรียบร้อย ยัดสองตัวเลย ตะไคร้ก็ทุบแล้วนะครับทุบให้มันแตก แล้วก็ยัดไว้ข้างใน เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ของตะไคร้ เราเกลือทาข้างนอก นี่แบบนี้เลย ทาให้รอบๆนะครับ นี่นี่ นี่แล้วก็หมักทิ้งไว้ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรารอไฟเราติดก่อนแล้วก็ เราจะเอาตะแกรงมาใส่แล้วก็ เพื่อให้ มัน มากันเลยครับตอนนี้ไฟเราก็ลุกแล้วนะครับถ่านก็เริ่มแดงแล้ว โอ้โหไฟกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ่านเริ่มแดงเราก็เอาปลาใส่กันเลยนะครับ อืม โอเคครับปลาเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาใส่กันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ไฟเริ่มดีแล้วนะครับแล้วก็เอาปลาเราวางกันเลยนะครับ ว่าวางหนึ่งตัวเข้าไป แล้วก็เอาเกลือทาข้างบนนิดหน่อย ตัวที่สองนะครับตัวที่สอง วางลงไป แล้วเกลือทาทับด้วยเกลือ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆย่างกันไปนะครับเผาไปนะครับว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรและออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับออกมาเป็นอย่างไรนะครับ มากันเลย
มากันนะครับอุ๊ย สุกแล้วตอนนี้ เราก็ เอา ตัวใหญ่ออกไปให้ ที่เขา เดี๋ยวเราเอาตัวเล็กนะครับ เราเอาตัวเล็ก เราจะมากินตัวเล็กกัน นี่ไง หน้าตาก็จะประมาณนี้ มากันเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด แล้วก็ ปลาที่เราหาได้นะครับของวันนี้ เดี๋ยวเรา ชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
มาเลยเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่เกรงใจนะครับเอามือแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้องฉีกก่อน อือหือ ยอด ตะไคร้ เดี๋ยวเรากินทีหลังตะไคร้เราก็กินอยู่นะครับ แล้วก็ อือหือ รสชาติสุดยอด เราเอา หนังออกนะครับ หนังเน้นๆ ดู เนื้อขาวๆ น่ากินมาก แล้วก็ จิ้มน้ำจิ้ม อือหือสุดยอด ปลาธรรมชาติอร่อยมาก เป็นรสชาติที่ หาซื้อไม่ได้ แล้วก็กับ ธรรมชาติที่สวยงามหลังบ้านนะครับ นี่นะครับปลาธรรมชาติ โอ้โห นี่ อือหือ อืม อร่อยมากครับ อืม อืม เดี๋ยวเรากินกัน ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรา กินกันก่อนนะฮะ ยังไงก็ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กับผม แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ดู วันข้างหน้าก่อนนะครับ ว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ